อุ้ยปุยปุยปุยไข่มดแดงมางามคักแท้หัวหน้าไก่ ปาโถไม่ได้ยังกระทั่งคน โอ้ตัดใบไม้เอาเอาเอาตัดใบไม้มาใส่อันจักรจันทร์นี่บ่ จักจันนี่พี่น้องจักจันแมงแข้งบักคอแมงแข้งบักคอเนี่ยงามๆเลยเนี่ย แมงแข้งบักคอนะครับยังไต่ง่วงๆอยู่เลยเนี่ยไปตำเจียวพี่น้อง แมงแข้งบักคอ โอ้หลายเนาะจักจันก็หลายเนาะย่ำนี่เนาะ
ครับผม
เฮ็ดบดคือบ่มีหัวหน้าไก่
รถเบิดหมดนี้บ่ได้ครับ
โอ้ยเนาะ
เป็นบางอย่าง
ตายแล้วเด้บาดนี้เสียหาใส่เนาะเฮ็ดบดเนาะเดี๋ยวไปรอมันก่อน ครับพี่น้องครับเอาเริ่มต้นมาที่ จักรจันทร์แมงแคง ไข่มดแดง ไข่มดแดงก็มีแต่อันงามๆกองจุนพูนจีนทีนเลยนะครับไข่มดแดงบ้านเราแง่เอียงพร้อมได้นี่ กองละเครื่องโลกองละโลมีเบิด บอกหอยเดือก็คืองามแต่วันนี้ หอยเดือก็สวยแท้วันนี้ไหมคุณน่ะ แต่ว่าเห็ดบดเบิดน้อยเมียเนาะ โอ้เห็ดบดเบิด คุณเธออีหยังก็คือว่ามีเขียดแหงกบแหงได้เบิ่งกันเพิ่นก่อน เออนี่ครับพี่น้องครับ สั่งมาได้เด้ออยากส่งให้เด้ พี่น้องเอ้ย อยากส่งให้ทั้งไก่ทั้งไก่เขียดแหงเขียดอีโมแม่นบ่เธอ เขียดอีโม เขียดแห้งนะครับนี่เขียดแห้งแล้วก็ปลาแห้งปลาแห้งนี่จะเป็นปลานางเนาะ ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขง แต่ว่าจักจันนี่ของสดจักจัน แมงแข้งบักข้อ นะครับไข่มดแดงผักหวานเนาะของสดนี่ผักหวานแต่ว่าวันนี้ไม่มีเห็ดบด อยากได้เห็ดบดไหมเธอ กระปูกระปูมีไหมเนาะกระปูเนาะ เดี๋ยว ไปดูตามออเดอร์ก่อน ตลาดตลาดไหนบ่แม่โอ้เดี๋ยวเขาไปเบิ่งซะนะ คันบ่มีก็สิโทรบอกเพิ่นเสร็จแล้วขาดอยู่อย่างหนึ่งอยู่ โอ้ยบอกหอยเดือมาไตงงยังงงยังอยู่ เอาแม่เปี้ยงแม่ใหญ่นี่ก็มีตัวนี้ มีแม่เปี้ยงอยู่นะจ๊ะ นี่ผู้ใดถามหาแม่เปี้ยงนี่มีอยู่เด้อนี่เด้อมืออื่นมืออื่น มืออื่นสิเดินทาง เอิ้น มืออื่นสิเดินทาง มือฮื้อจังสิครับสำนักงานพี่น้องครับเพราะฉะนั้นมืออื่นยังยังสั่งได้อยู่เด้อนะครับผู้ใดอยากได้ของป่านะครับตามฤดูกาลนะครับยังสั่งได้อยู่มืออื่นสิเดินทางไปธุระอยู่ มือฮื้อจังสิได้ครับสำนักงานพี่น้องนะครับเอา ก็มีเวลาอยู่บ้านอีกหนึ่งวันนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับ สำนักงานเพชรลำเพลินนะครับผมโอ้ยมางามแต่อีแม่บ่สู้ดอก งามหลายยังวะ เออเถอะ คนไหนไม่ได้แนวงามๆพี่น้องเลย วันนี้ของป่าริมโขงเราเยอะมากเลยนะครับ ไม่ยังกันนะ เสียยังกันนะ
หอยปลา
โอ้ปลารดแห้ง
ปลาหมูปลาหมู
โอ้ปลาหลาดปลาหลาด <laughs> โอ้ยแม่เราว่าเฮ็ดบดอยู่ในตลาดในแล้วสิเข้าไปเบิ่งตลาดในอยู่ แต่ว่าตอนนี้ หากระปูก่อน
กูว่าไว้เลยเด้อนี่
สุดไปเลย
โอ้ยไม่ยังยังยังอยู่ตะกะเตียนไม่ใช่ขัน นี่เด้กระปูยายยังถุงหนึ่งพอดีเนาะยายเนาะโอ้ถุงหนึ่งเมี่ยงงาม เอาถุงนี้เอาแล้วนี่เอาไว้นี่แหละกระปูเหลือถุงเดียวพอดีพอดีเพิ่นนั่นสั่งมากก็เลยเอาให้เพิ่นซะ ครับ ปลาแดกยายขัน สองกระปุก ไซส์ใหญ่ๆงามๆพอดีตัวกลางๆ ประมาณตัวกลางนะยายเนาะ เออ เอาสองปุกนะยายเด้อ จะไปส่งเพิ่นปลาแดกตอนป่าดำโขงพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้สั่งมาโหลดส่งได้ใส่กล่องโฟม นะครับ นี่แพ็คกู หนังเค็มพี่สาวโคราชว่าอยากได้หนังเค็ม หนังเค็มเอาสิบห้ามัดเลยยายเด้อ เพิ่นสั่งมาสิบสามข่อยสั่งเพิ่มอีกสองเป็นสิบห้าเสีย เสียไปจีมือแรง
จีแน่นี่นี่นี่จีแน่หอย
เนี่ยเนี่ย หนังเค็มพี่น้องหนังหนังควายได้เป็นหนังงัวได้หนังควาย นะครับ สิบห้ามัด กำลังมาใช่ไหม โอเคจ้า คุณนายไข่มดแดงเฮางามๆเนี่ย
โอ้ยสวย
ปื๊ดโต
สวย
ไข่มดแดง
จักรจันจ้า
นี่เอา เอาคุณนาย คุณนายเอา
ไข่หมดจ้า
เอาหนึ่งโลครึ่ง
โอเค
หนึ่งกิโลครึ่งถุงหนึ่งเฮ็ดเป็นถุงเดียวเลย กิโลครึ่งถุงเดียวเลยเนี่ย
เอาแค่สองถุงซะมันจะไปแตกกันยำ
บ่ เอาแล้วแต่คุณนายสิพิจารณาซะนะ พอจังสิบ่หลงเจ้าของ
อันนี้เนาะงามๆนี่เนาะ
จ้าเอางามๆนี่เลยยกไปเลยนี่เลยเนี่ยตรงๆเด้อแม่เด้อพอเราเอาตรงๆให้เร็วท่านนี่ตรงขนาดครับตรงปานหำผู้ขาย
จ้า โอ้ย
ว้าย
มาเว้า
หำผู้ซื้อ ข่อยนี่แม่ซื้อไหม
มาแล้วทำผู้ขายบ่พี่
ข่อยนี่แม่ผู้ขายขายแล้วแม่
โอ้โอเคโอเค
โอ้ยมันคนละอันอันเออ
หมดงามตัวนี้ล่ะเด้อพี่น้อง
ครับนี่ตรงๆครับพี่น้องครับเอาโลเครื่องเด้อครับคุณนายเด้อ
จ้า
นะครับไข่มดแดง
ใส่ให้สองถุงก็ถุงดีๆ
นะครับ โอ้จักจันก็งวงเงียงงวงเงียงอยู่ บักหอยเรือก็ยังเอเล่ โอ้น่ะทางผลก็หลายครับ แต่ว่าเห็ดบดบ่มีอีหลีมื้อนี้ ขอโทษขออภัยมีแต่เห็ดกระด้างในกองจุนพูนอยู่เนี่ย มีแต่เห็ดกระด้างอ้อยต้อยเลยเนี่ย เพียบเลย แมนเบิดเทียบเลยเห็ดบดไม่มีจะทำยังไงดี ไปดูตลาดในก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวจะโทรบอกเพิ่น เหลืออะไรวะค่อยเหลืออะไรเนี่ย อ๋อผักหวานเอาเอาผักหวานนี่ดิ ไข่มดแดงงามๆกับผักหวานงามๆเนี่ย เอาผักหวานให้เนี่ย สองถุง
จ้า
เด้อ
จ้า
เดี๋ยวจังสิมาเอาเด้อ จ้าจ้า <laughs> โอ้หลายอีหลีพี่น้องไข่มดแดงงามนี่ อันนี้ก็เขียดน้อย หลายหลายหลายไข่มดแดงบ่ต้องหวนบ่ต้องหวน พูดน่ะ
จะเอาน้อยๆหรือน้อยใหญ่ล่ะ
ไม่ยขันก็เหลือแต่หนังปลาแดกได้แล้วเนาะ แม่แข้งกะหลายจักจันกะหลาย ตั๊กแตนนี่ตั๊กแตนเลี้ยง นี่ล่ะตั๊กแตนเลี้ยงเขาเจ้าที่เขาเจ้าเลี้ยงมันเนาะยายเนาะ
แม่นไข่ได้อค่ะ
นี่ ใครบ่
ถ้าบ่ไข่เขาบ่จับมาขาย
ใคร ใครเบอร์ใด <laughs> เบอร์ศูนย์ว่าไงเด้อเบอร์ศูนย์ <laughs> โอ้ยเนาะ น้องเมียน้องงัวอืมมีเบิด
เบอร์
อืม
เบอร์ศูนย์ศูนย์
แน่จักจันดิบาทนี่จักจันถุงหนึ่งมัดให้แน่
จ้าจ้า
เอาตัวใดงามๆมันงามคือกันเบิดล่ะเนาะ
งามทุกคนซื้อทุกคนขาย
เอามัดมัดคือกันมัดแบบไข่มดแดง
เอาแบบว่ามีใบไม้บ่หรือมีใบไม้
แล้วแต่ครับเอาแบบมีใบไม้ก็ได้
เนาะ จ้าจ้า
มันบ่เหี่ยวดอกว่าเขาสิใส่รถเย็นอยู่ หนึ่งถุง
มันใจโอเคจัดไป
หนึ่งถุงนี่คือหนึ่งร้อยตัวเนาะ
ร้อยตัว
โอเคครับจีนุ่นได้บัตรนี่
ที่โน่นที่ขาดตลาด
อ้าวจีนุ่นบ่มีเฮ็ดบดบ่มีมีสองรายการแล้วบ่มีสิได้โทรนำเบิดแล้วบัตร เออไข่มดแดง ไข่มดแดงอีกหน่อย ของท่านพ่อได้ไข่มดแดงนะ
นี่ล่ะ ไอออกแล้วนั่นนี่ค่ะ นี่ค่ะ จ้า จับได้ไหมลูกจับได้ไหมจ้าจับได้แน่หันตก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 
เอายังล่ะโอ้ตะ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 ตกบึมโอ้ยดูกระดุยไปดูกระดุย
ใส่เย็นหรือใส่ฟิตนี่
คือกันไปน้ำกัน ใส่รถบ่เป็นหยังจ้ะคุณนาย
ตายมันก็ตายเย็นแล้วเนาะ
เออเอาใส่สั่นละรถเออครับนั่นคือจักจัน แพ็คจังสั่นละเดี๋ยวผมสิไปส่งรถเย็นเขา
ไปคือกันหอยสามสิบโลตั้งตาคนจงอยู่หั่น
อืม ไข่มดแดงครึ่งโล ไข่มดแดงครึ่งโล เอา อย่างละครึ่งโลสองถุง
โอเค
อืม
จัดให้
อย่างละครึ่งโลเอานี่นะแบบนี้นะ
จ้าจ้า
เอาแบบตรงๆนี่แหละเอาตัวงามๆนี่แหละ
งามงามๆให้อันโลละสองร้อยเด้อค่ะหอย
บักหอยเดือบ่โลละสองร้อยโอ้หน่วยบักใหญ่เลย ตึงตังเลย ใส่บิ๊ก เจ็ดตัวโล
ประมาณนี้ ประมาณนี้
แสดงว่าบักหอยเดือ ล็อตนี้ มีสองใส่ นี่ เอาเฮ็ดเป็นสองถุงถุงละครึ่งโล จัดไปจ้า
ไอ้เบิ่งจ้ะเต็มเครื่องโลบ่
โอเคครับจัดไปเลยคุณนายเอ๋ย ถ่าหนังไม่ยังหัดโอ้ไม่ยังขัน
นี่ฮัท
<laughs> ไว้มาตั้งปีมาซอยย่ายพี่ก่อนเอาจักโลนะ หัดใส่ถุงผมสิไปส่งรถเย็น บ่ได้มาซอยอีแม่จักเถื่อมาซอยเราก่อนโลนึงแม่
เอาใส่หมูจังสิบอก
เนี่ยตรงบ่นี่
แม่นใส่จังสิบอก
เออแล้วก็หัดถุงผมสิใส่รถเย็นไหม รถห้องเย็น
อีนางก็ไปฝากของหัน
แม่นบ่
แม่น
จ้าเอา
ลง
หนึ่งหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล ซอยคุณแม่ก่อนบางทีพี่น้องโลนึงว่ามันหน่อยๆเด้ พูดนะ พูดล่ะ จ้า หัดแม่หัดบัตรนี่เอาคือสิครบแล้วล่ะ เหลือตั้งแต่เห็ดบดกับแมงจีนูนเดี๋ยวสิโทรบอกเพิ่นครับพี่น้องว่าเห็ดบดกับแมงจีนูนไม่มีเอาอะไรทดแทนไหมเดี๋ยวขออนุญาตโทรบอกเพิ่นก่อนเด้อ นะครับ ส่วนอื่นได้หมดอยู่นะครับไข่มดแดงผักหวาน ปูนา นะครับเหลือแค่ เห็ดบดกับ เห็ดบดกับอะไรนะเมื่อกี้น่ะลืมละ เห็ดบดกับแมงจีนูนบ่มีนะครับเนาะเดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนบัดนี้ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบเก็บเพียงซ้ำนี้พี่น้องครับไข่มดแดงเด้อมืออื่นยังอีกมือนึงพี่น้อง นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาเลยพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับก่อนสิกลับสำนักงานนะครับจัดร้อยสียูนี่อีกมือนึงมืออื่นมือฮื้อจังสีเมื่อพี่น้องครับเอา ยังสั่งทันนะครับเด้อ โอ้ยสะออนหลายผักหวาน ยอดงามๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ไข่มดแดงสดๆผักหวาน จวดจ้าดคือเก่าหน่อยพี่น้องเอาสั่งมาครับผมพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ